เดี๋ยวเรามาดูโจทย์เลขยกกำลังตรงนี้นะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่ต้องห้ามพลาดมาดูนะ มาอย่างแรกคือบอกว่า3กำลัง4หารด้วย3กำลัง2บวกกับลบ5กำลัง2หารด้วย5กำลังลบ2นี้ มีค่าเท่าไหร่เนี่ยนะ วิธีการทำอย่างง่ายนะ วิธีการทำคืออย่างนี้ น้องเห็นว่าเลขชี้กำลังเดียวกันหารกันใช่ปะให้น้องนำมาทำอะไรกัน ลบกันเลยแบบนี้ แล้วก็บวกกับตรงนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันมีค่าเท่าไหร่น้อง ลบกำลังเลขคู่ ก็จะมีค่าเป็นจำนวนเต็มที่กำลังเลขคู่ใช่ปะแบบนี้ฉะนั้นน้องจะเขียนไปว่าอ๋อมันคือ5กำลัง2แบบนี้ แล้วก็เขียนเป็นอะไรมันกำลังหารกันใช่ปะก็เป็นลบลบ2นี้นั่นเองเนี่ยทีเนี้ยน้องก็ได้คำตอบมาแล้วว่าได้เท่าไหร่นั่นเองนะก็ลองหาซิว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ลองเป็นคำตอบซิว่าตอบเท่าไหร่นะประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดูก่อนตอนกันต่อว่าเอ๊ยยังไงเราจะเห็นว่าตรงนี้คือจะเป็น4กำลัง4ลบ2ใช่ไหมมันก็คืออะไร3กำลัง2เองถูกปะตรงนี้อะไรเอ่ยลบลบเป็นบวกใช่ปะก็เป็น5กำลัง4ตรงนี้นะ5กำลัง4นั่นเองทีนี้3กำลัง2มีเท่าไหร่น้องก็คือ9ใช่ปะ5กำลัง4คือ เท่าไหร่นะ5 625ใช่ไหม625บวก5บวก5หรือ9เอาบวก9นะก็เลยเท่ากับ634นั่นเองก็ตอบแล้วเนี่ยเห็นไหมก็แค่นี้เองนะสำหรับคนนี้ก็ง่ายๆนะประมาณนี้อ่ะลองไปฝึกฝนกันต่อนะประมาณนี้